สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหลังเกมนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมยินดีเสนอคริสเตียโน่ โรนัลโดมีลุ้นทำ4สถิติในยูโร 2020
Yeah!
เริ่มต้นกันที่สถิติแรกนะครับ มีลุ้นเป็นนักเตะที่ลงเล่นมากที่สุด ถ้านับรวมเกมรอบคัดเลือกนะครับจนถึงตอนนี้โรนัลโดได้ลงเล่นในเกมยูโรไปแล้ว 57 เกมทำให้เขานะครับเป็นนักเตะที่ลงเล่นในเกมยูโรมากที่สุดนะครับเป็นอันดับที่ 2 หากนับรวมเกมรอบคัดเลือก แต่เขานะครับยังมีโอกาสที่จะขึ้นเป็นอันดับที่ 1 เพราะว่าตามหลังจานลูจิบุฟฟอนนะครับที่ทำสถิติเอาไว้ที่ 58 เกม นั่นหมายความว่าถ้าเขาได้ลงเล่นในเกมต่อไปนะครับที่พบกับเยอรมนีโรนัลโดก็จะทาบสถิติของบุฟฟอนทันที สถิติที่2นะครับที่ CR7 มีลุ้นคือเป็นนักเตะที่อายุเยอะที่สุดนะครับที่ยิงในนัดชิงดำ CR7 นะครับปัจจุบันอายุ 36 ปีแล้ว แต่เขานะครับยังจบสกอร์ได้ในระดับที่น่าประทับใจ ไม่ว่าจะเล่นให้กับยูเวนตุสหรือโปรตุเกส โดยที่นักเตะหนุ่มบางคนนะครับยังจบสกอร์ให้เฉียบคมสู้เขาไม่ได้ด้วยซ้ำต่อไปนะครับสถิติที่ 3 ลุ้นทำแฮตทริกนะครับเป็นคนที่ 8 ในยูโร โรนัลโดนะครับทำแฮตทริกให้กับโปรตุเกสได้ถึง 9 ครั้ง แต่อย่างไรก็ตามนะครับโรนัลโดยังไม่เคยทำแฮตทริกในเกมยูโรรอบสุดท้ายได้เลย โดยตอนนี้นะครับมีคนที่เคยทำแฮตทริกในยูโรได้ถึง 7 คน ประกอบไปด้วยดีเทอร์มุลเลอร์ เคราอันลอฟ มาโกแวนบัตเทน เซจิโอคอนไซเซา แพทริกไคเวิร์ด ดาบิดบียา และมิเชลพาตินีที่ทำได้ถึง 2 ครั้งนะครับ และสุดท้ายนะครับลุ้นเป็นกัปตันทีมคนที่ 2 ที่ประสบความสำเร็จในยูโร 2 สมัยติดต่อกัน ทีมของกุนซือเฟร์นันโดซานโตสนะครับถูกยกให้เป็นตัวเต็งอันดับต้นๆที่จะคว้าแชมป์แล้วถ้าเกิดว่าโปรตุเกสสามารถป้องกันแชมป์ได้แล้วก็โรนัลโดก็จะกลายเป็นนักเตะคนที่2นะครับที่เป็นกัปตันทีมแล้วพาทีมคว้าแชมป์ยูโรได้ 2 สมัยติดต่อกัน โดยจนถึงตอนนี้นะครับมีคนเดียวที่ทำได้คืออีเก้คาซิยาสอดีตนายด่านกระทิงดุที่ได้แชมป์กับทีมชาติสเปนนะครับในปี 2008 กับ 2012 สำหรับทั้ง 4 สถิตินะครับ CR7 ยังมีลุ้นที่จะทำมันได้นะครับในยูโร 2020 เพื่อนๆแหละครับ คิดว่าเขาจะทำได้หรือไม่ได้ สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ
Yeah!
ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องหลังเกมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ